ตะเวนกำลังสิตกดิน ตะเวนกำลังสิตกดิน มาเมียน มาเมียนทาน จ้างเพิ่นเผาถ่านให้แล้วก็ เขาก็ต้องมาเก็บมานั่นเอง เดี๋ยว เบิ่ง เดี๋ยวสิเย็บ กระสอบถ่าน เบิ่งก่อนสิเย็บเป็นบ่ ท่านประธานเอาแต่ใจฟาร์มสิ กำลังสิสอน ได้ถ่าน เป็น เป็นสามเจ้าติพอ
อืม
เป็นสามเจ้า
สามเจ้าสี่เจ้า
อันก็อัน อันใหญ่เป็นของเฮา
นี่ของเฮา
ถุงใหญ่
เขาขายให้สาถุง
ถุงใหญ่อันกองใหญ่ของเฮาอันนี้ของผู้เพิ่น ของผู้เพิ่นเผา
นั่นเขาเขาเอาคา
อันเพิ่นเพิ่นมาเผาให้
เคียงเขา
แล้วก็เพิ่นมาเลื่อยออกจากอันนี้ล่ะค่ะ ที่เพิ่นเลื่อย ออกจาก ต้น กกบกบัดนี้บัดนี้ตำนานกกบกก็จะจะเหลือแต่ตำนาน กำลัง
เขาเลยเขาได้หรอก
หาต้นไม้ มาอื่นมา
ไฟสม
ต้นใหญ่มาทดแทน
มอดไปเพียละน้อย
ตะเวนกำลังสิตกดิน เดี๋ยวสิเย็บถ่านเก็บ ยานฝนตก
โอ้ย
ท่านประธาน ท่านประธานผู้นั่ง
มานั่งเบิ่งซื่อๆดอก
นั่งถ่ากำกับการแสดง
นั่งมาหอดยางมาหอดกับเมีย
หนูไปขาพอแล้วพอติดคอยแก้ไปใส่ไปละสองถุง
จ้ะ อันนี้ เย็บกระสอบถ่านเก็บก่อนมันสิ ห้าฝนตกมันแรงมันสิเปียก
ถ้าฝนตกมันแรง